ครับมาชมอีกหนึ่งแนวทางในการตกแต่งเจ้า HILUX TRAVO นะครับลูกค้าก็เราเคยแจ้งลูกค้าไปแล้วนะครับในส่วนของซุ้มล้อที่เราบอกว่าซุ้มล้อของ TRAVO เนี่ยมันกว้างขึ้น4 เซนติเมตรมันกว้างขึ้นจริงนะครับแต่ความกว้างส่วนนี้จะเท่าเดิมเขามาขยายส่วนด้านหน้าเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นคันนี้หลายคนอยากรู้ว่าเอ้ยมันใส่ยาง285แล้วต้องตัดไหมสรุปต้องตัดต้องปาดซุ้มนะครับจะต้องแต่งปาดซุ้มนิดหน่อยนะครับคล้ายๆกับตัวของเจ้าเลโวเหมือนกันนะครับสำหรับคันนี้เองเนี่ยลูกค้านะครับตกแต่งยกขึ้นด้านหน้า 2.5 นิ้วนะครับด้านหลัง 1.5 นิ้วเพื่อใส่ยาง 285 70.7 บวกด้วยล้อจากค่าย KMC นะครับเป็นขอบ 17 ชุดช่วงล่างนะครับยังไงเราก็ต้องใช้ของ Profender นะครับตัวนี้เป็น OEM 2.5 ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับเป็นโช๊คที่เรียกว่ามีคุณภาพเป็นโช๊คชุดใหญ่เลยนะครับมีเพิ่มเติมนะครับในส่วนของบันไดข้าง นะครับด้วยว่าตอนนี้ถามว่าทำไม TRAVO ยังตกแต่งได้ไม่มากนะครับของแต่งสั่งไปเยอะแล้วครับยังไม่ค่อยเข้ามานะครับจะมีของแต่งอะไรเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ชมกันอีกทีแต่บอกเลยนะครับว่าใครที่อยากใส่ยาง285ใส่ได้นะครับแต่ต้องตัดซุ้มนิดหน่อยครับสนใจตกแต่งรถยนต์นะครับในรุ่นต่างๆติดต่อเข้ามาได้ครับสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับที่ Gazzy 4 Wheel Drive จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับผม